ตอนนี้เรากำลังกลับไปชลบุรีนะคะ เรามาทางถนนอะไรนะพ่อกบิน
304กบิน
สาย 304 กบินบุรีนะคะ เราจะไปศรีราชา เรามาจากวังน้ำเขียวนะคะ วิวสวยสวยต่างกับมอเตอร์เวย์ M6 นะมันก็จะต่างกันเนาะ ตรงเนี้ยสวยอยู่แล้ว ตอนนี้เขาขยายถนนมาจากตอนแรกนี่โดนคัดค้านจากกรมอุทยานใช่ไหม
ใช่
เขาบอกไม่ให้สร้างถนนรบกวนสัตว์ป่า ตอนสุดท้ายเขาก็ทำอุโมงค์นะคะ เขาก็เลี่ยงนะทำทางให้สัตว์เดินแล้ว ถนนมันก็จะสวยขึ้นเพื่อลดการแออัดของการจราจรนะคะ วิวแต่ละฤดูมันก็จะต่างกันนี่เรามาถึงตรงนี้แหละ สวยเริ่มเข้าฤดูแล้งภูเขาก็จะสวยที่เห็นเบื้องหน้าเป็นเขาใหญ่ปะ
ไม่ใช่เขาต่อทับลาน
เขาทับลานอุทยานแห่งชาติทับลานใช่ไหม
นะ ใช่
นี่นะคะสวย เราจะมาชมวิวข้างทางกัน รถก็ทยอยกันเรื่อยๆ วันนี้วันปีใหม่นะคะ สวัสดี วันปีใหม่ Happy New Year 2026 หรือพุทธศักราช 2569 นั่นเองนะคะ วันที่ 1 แล้ว ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรง จิตใจดี คิดดีคิดบวก วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข อันนี้เราก็ไปเข้าไร่ที่วังน้ำเขียวมานะคะ ไม่มีสัญญาณใดๆ ได้พักผ่อนเต็มที่เมื่อคืนเขาดาว มองดูดาวดูเดือน ถ้าอยู่ตรงลานบ้านตรงใต้ต้นอะไรนะ ใต้ต้นพยอมค่ะมีดอกพยอมร่วงลงมาจนถึงตอนเช้าร่วงใส่หัวโรยมาเหมือนหิมะขาวๆเลย ดอกพยอมร่วง หอมนะคะ ดอกพยอมมีกลิ่นหอม สวยมากๆเลย อันนี้เราเริ่มลงแล้วนะคะ ดูทิวเขาข้างหน้า อุทยานแห่งชาติทับลาน สวย สวยกระชากใจสาวแม่ฮ้างนางไม้ลูกติดส่งกระใสเขินเขินว่าสวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิดนี่ ถนนสายนี้ทำเสร็จแล้ว วิ่งสบายแหละ2 เลน 4 เลนค่ะ ถนนสาย304 ถนนสาย 304บ่มีอ้าย อะไรนะ คอยทางที่นางรองใช่ไหม ใจผู้สาวอำเภอนางรอง บ่เคยหม่นหมอง นางมองมาเยือนความจำ ผู้บ่าวอุบล โดนใจอ้ายบ่ใจดำ <laughs> ร้องไม่ได้ ลืมเนื้อร้องมั่วด้วย มันจะกั้นอะไรแบบนี้ ไม่กระทบต่อสัตว์ป่านะคะ สวย คนแข็งแรง นี่ทางสวยมาก ในแต่ละถนนแต่ละที่มันก็จะสวยแตกต่างกัน ถนนหมายเลข 304 บ่มีอ้าย เหมือนที่ผ่านมา มั่วอีกแล้ว อ๋อ รถไม่ติดเลย ไปเรื่อยๆ นะคะ เป้าหมายเราชลบุรีนั่นเอง
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อน